กูสิฆ่าของผีเอาพันล้านตายกูสิหมายกัน สาธยา
สวัสดีทุกคนกับผมแบงค์ช่อง Bankza Channel ปิ้งจะเป็นครับผมวันนี้ผู้การรีวิวน้ำหอมอีกเช่นเคยซึ่งน้ำหอมในวันนี้เป็นน้ำหอมที่แบบว่าหมายมั่นปั้นมือมากทุกคนแล้วก็บอกตามตรงนะกระแสมาแรงมากนั่นก็คือกระแสของพ่อครูภรัณภรัณภรัณปะปะระปะระปะไม่ใช่แบ็คกิ้งนะผมพ่อครูภรัณนั่นก็คือเก่งหฤษฎ์นั่นเองทุกคนซึ่งเป็นคนที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเขามีเสน่ห์มากคือเราอะรู้สึกว่าคนเนี้ยโดดเด้งมาตั้งแต่ตอนที่เล่นวิมานหนามแล้วนะครับผมเออแต่ก็รู้สึกว่าเออมันมันบทมันไม่ได้เยอะมากในวิมานหนามอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ใช่บทแบบเรียกว่านะไม่ได้ออกมาล่อเต็มแข้งอะไรเงี้ยแต่พอเรื่องนี้นะครับทุกคนเขมจิราต้องรอดนะเฮ้ยผมรู้สึกว่าเขาเสน่ห์ของเขาอ่ะมันดึงดูดใจมากๆและเป็นคนที่หล่อแบบหล่อโคตรๆทุกคนซึ่งแบบว่าเอาจริงนะนี่พยายามแต่งให้หล่อแล้วมันได้แค่นี้จริงๆทุกคนเออพยายามแล้วนะครับผมก็เห็นแก่ความพยายามแล้วกัน <laughs> เหมือนกี่โมงครับผมไม่เหมือนแน่นอนนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้น้ำหอมที่เราจะรีวิวเอาจริงนะ น้ำหอมตัวนี้เป็นกระแสเพราะว่าคุณเจนิสเนี่ยเป็น feel ว่าเขาไปถามเก่งหฤษฎ์ว่าเอ้ยใช้น้ำหอมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ใบ้มาแล้วพอใบ้มาแล้วทุกคนก็ลงความเห็นว่าเป็นกลิ่นนี้ของซาร่ากลิ่นของซาร่าน้ำหอมตัวนี้มีชื่อว่า Oud Vibrant Leather นะครับผมซึ่งประเด็นก็คือมันถูกยืนยันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคุณเจนิสเนี่ยไปที่ซาร่าแล้วก็แบบไปดมน้ำหอมจริงแล้วก็ยืนยันว่าใช่เก่งใช้น้ำหอมตัวนี้จริงๆนะครับสำหรับน้ำหอมตัวนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะนำมารีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผมซึ่งวันนี้พยายามแต่งตัวเป็นพ่อครูสุดๆซึ่งอันนี้จริงๆทุกคนอีเนี่ยมันควรจะยาวกว่านี้ซึ่งกูพยายามไปหาซื้อแล้วซึ่ง มันไม่ยาวดั่งใจมันได้แค่นี้เองนะครับผมซึ่งก็ไม่เป็นไรก็เอาแบบ feel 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 นิดนึงนิดนึงนะครับผมโอเคสำหรับน้ำหอมตัวนี้เป็นอย่างไรกลิ่นนี้ออกมาในปี สองพันสิบเก้า ซึ่ง main accord เนี่ยมันกลิ่นออกแนวแบบ amber เป็น citrus ใช่ไหมครับผมแล้วก็มีความเป็น woody มีความ fresh spicy สิ่งนี้ช่างมันเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังว่ามันเป็นกลิ่นประมาณไหนโอเคสำหรับโน้ตนะครับ top note เป็นกลิ่นของเบอร์กามอต middle note เป็นกลิ่นของ incense กับ woody note ส่วน base note เป็นกลิ่นของ agarwood ก็คือกลิ่นของอูดนะครับมีวงเล็บไว้อูดด้วยแล้วก็มีกลิ่นของ amber ครับจะเป็นอย่างไรสำหรับ Oud Vibrant Leather ของ ZARA ครับหนึ่ง สอง สามขอฉีดที่หลังมือด้านซ้ายครับผมปึ้ง เอาจริงนะผมซื้อมาตอนแรกจะรีวิวตั้งนานแล้วซื้อมาเป็นแบบหลอดแบ่งแต่มีความรู้สึกว่ามันควรจะมีแบบนี้นะครับผมมันจะได้แบบเออครบให้เห็นชัดเจนว่ามันเป็นขวดจะสวยกว่าไหนๆก็รู้สึกว่าซื้อหลอดแบ่งมาแล้วชอบแล้วนะครับผมหนึ่งสองสามเป็นอย่างไร อืมทุกคน คือการเปิดตัวของน้ำหอมตัวนี้เปิดมาแล้วอ่ะ กลิ่นเขาอ่ะจะให้ความรู้สึกถึงความเป็น citrus แต่ citrus ของมันเนี่ยมันไม่ใช่ citrus ของความเป็นส้มนะครับทุกคนซึ่งโน้ตมันก็บอกแล้วว่ามันมีความเป็นเบอร์กามอตอ่ะคุณฉีดมาคุณจะไม่รู้สึกถึงความเป็นส้มแต่อาจจะรู้สึกถึงความเป็นมะนาวมากแต่ความเป็นมะนาวที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นมะนาวที่แบบไม่ใช่มะนาวธรรมดาเออ get ซับมันคือมันไม่ใช่มะนาวที่แบบปลูกในป่าหิมพานต์เนาะแต่มัน อะไรของกูเนี่ยคือเป็นมะนาวที่ออกไปในเชิงว่าเป็นมะนาวที่มีกลิ่นของเปลือกมะนาวมาด้วยคือแบบมะนาวติดเปลือกอะ แต่ทีเนี้ยด้วยความเป็นกลิ่นของเบอร์กามอตมันเป็นกลิ่นของมะกรูดอะถ้าคุณเคยฝานมะกรูดเคยกินมะกรูดไม่เคยไม่ค่อยมีใครกินฝานแล้วก็ใส่ลงไปในแกงอะไรใช่ไหม มันให้กลิ่นความรู้สึกถึงความเป็นมะกรูดครับทุกคนเป็นกลิ่นที่น้ำหอมที่แบบว่าเออแม่งมีความเป็นมะกรูดจริงๆมะกรูดอีแต่มะกรูดเนี่ยน้ำหอมตัวเนี้ย เปิดมาในตอนแรกดังนั้นความที่มันเป็นมะกรูดเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่ความสดชื่นไหม citrus ไหมสดชื่น citrus แต่เป็น citrus ที่มีความแบบติดขมๆนิดนึงและพออยู่บนร่างกายไปสักแป๊บหนึ่งสิ่งที่คุณจับทางได้น้ำหอมตัวนี้เลยนะ ผมบอกเลยว่าตอนที่ผมใช้น้ำหอมตัวนี้ครั้งแรกลองกับตัวเนี่ย ผมไม่ได้ดูโน้ตคือไม่ได้ดูโน้ตเลยว่ามันมีโน้ตอะไรแบบนี้ แต่สิ่งที่ตัวเองคิดเองแล้วรู้สึกว่าแม่งมันจริงก็คือ ผมได้กลิ่นควันควันธูปๆบางอย่างในน้ำหอมตัวนี้ทุกคน ความเป็นกลิ่นควัน เป็นกลิ่น incense เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงว่าเป็นกลิ่นธูปหรอกมันจะมีกลิ่นบางอย่างที่มีความขมุกขมัวขึ้นมาในกลิ่นกลั้วขึ้นมาทันทีหลังจากที่มีความ citrus เข้ามาในตอนแรกทำให้น้ำหอมตัวนี้มันแอบแลดูมีอะไรอยู่นะครับผมเออ และพออยู่บนร่างกายไปสักแป๊บหนึ่งอ่ะเขาจะเริ่มมีความเผ็ดร้อนขึ้นมาซึ่งความเผ็ดร้อนเนี่ยตอนแรกอ่ะผมเข้าใจว่ามันน่าจะมีกลิ่นของความเป็นแบบพริกไทยสีชมพูหรือไม่ก็มีความเป็น black pepper pink pepper อะไรเงี้ยปรากฏว่าในโน้ตมันไม่มีแต่ส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่ามันมีความเผ็ดร้อนในกลิ่นจริงๆนะทุกคน มันมีความเผ็ดร้อนๆมีความรู้สึกความเป็นขิงด้วยซ้ำอ่ะมันมันค่อนข้างจะเป็นน้ำหอมที่มีความเผ็ดร้อนอ่ะพออ่านในโน้ตแล้วอ่ะมันอาจจะเป็นกลิ่นของ woody note ที่เขาว่ากันเลยนะเพราะว่าบางทีอ่ะกลิ่น woody บางอันอ่ะมันให้ความรู้สึกความแบบว่า woody ที่มีความแบบขมุกขมัวเผ็ดๆอ่ะอาจจะไปรวมกับกลิ่น incense ก็ได้มั้งทำให้เรามีความจินตนาการได้ถึงกลิ่นของแบบ pink pepper black pepper อะไรบางอย่างอยู่นี้อาจจะไม่ใช่ความเผ็ดที่มีความรู้สึกความแบบฉุนมากอ่ะ แต่มีความเผ็ดเซ็กซี่เร่าร้อนบางอย่างน้ำหอมตัวนี้ทุกคนทำให้ main accord ที่เขาบอกว่าเออมันมีความ spicy อ่ะมันมีความ spicy จริงๆแต่เขาบอกว่ามีความเป็นแบบ fresh spicy ใช่ไหมอ่ะโอเค fresh ก็ fresh นะครับผมในเมื่อมันกับมากับกลิ่นของเบอร์กามอตนะ และด้วยความที่บอกไปข้างต้นอ่ะเบอร์กามอตมันค่อนข้างมีความแบบ citrus ติดขมอ่ะเออมันก็เลยทำให้กลิ่นมีความแบบว่าซ่าๆเผ็ดๆบางอย่างในช่วงกลางๆและพออยู่บนร่างกายของเราไปเรื่อยๆน้ำหอมตัวนี้เขาจะตบลงด้วยกลิ่นที่มีความเป็นไม้ไม้ติดออกแป้งๆและมีความกลิ่นยางไม้ขึ้นมาในตอนจบครับน้ำหอมกลิ่นนี้นะฟังไปอ่ะ คุณอาจจะรู้สึกถึงความแบบว่า ทำไมโน้ตมันแบบหนึ่งโน้ตมาบอกมาแบบหนึ่งทำไมความรู้สึกมันหลากหลายกันมันหลากหลายกว่าโน้ตจริงๆทุกคนโน้ตมันมีแค่นั้นนะที่ผมพูดมาแต่ความรู้สึกมากมายก่ายกองอยู่ในน้ำหอมตัวนี้จริงๆซึ่ง ถามว่ามันมีความเป็น leather มันมีความเป็นหนังไหมมันมีความเป็น leather นะทุกคนมันมีความเป็นหนังหนังบางอย่างเบาะรถบางอย่างในน้ำหอมตัวนี้แต่มันไม่ใช่เบาะรถสีครีมมันจะเป็นกลิ่นแบบ หนังบางอย่างอ่ะเออหนังที่มีความแบบเข้มๆนิดนึงเข้ามาในหอมตัวนี้ด้วยแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นอ่ะยังจะมีกลิ่นไม้ครับนี่คือทั้งหมดของน้ำหอมตัวนี้เป็นกลิ่นที่ใช้รู้สึกถึงความแบบว่าฉีดไปรู้สึกถึงความเป็นผู้ชายมีความ masculine มีความเท่มีความสุขุมอยู่ในตัวมีความลึกลับอะไรเงี้ย เออซึ่งถ้าถามน้ำหอมตัวนี้นะว่ามันเป็นอย่างไรในความรู้สึกผมอะ ถ้าคุณมองว่ามันเป็นน้ำหอมพ่อครูภรัณ ผมว่าด้วยความที่มันมีกลิ่นของความขมุกขมัวผมว่ามันได้นะมันมีความรู้สึกความเป็นผู้ชายเท่ๆแต่ผู้ชายเท่ๆมีความอบอุ่นมีความรู้สึกความอบอวลแล้วก็มีความรู้สึกความแบบว่า สุขุมนุ่มลึกนี่คือน้ำหอมตัวนี้แต่ในความสุขุมนุ่มลึกก็สามารถคุยได้พอเราไปเจรจาจริงๆอ่ะน้ำหอมตัวนี้ก็ให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยเขาก็คุยได้นี่เขาก็มีความแบบ friendly เนี่ยแต่เป็น friendly ที่ไม่ได้ friendly แบบ อ่ะไม่ใช่เป็น friendly ที่มีความว่าเข้ามาคุยก็คุยได้หล่อแบบเท่ๆซึ่งถ้าบุคลิกมันเป็นประมาณพ่อครูภรัณในเรื่องแบบเขมจิราต้องรอดไหมมันก็เป็นประมาณนั้นเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวจะงงกันเดี๋ยวทบทวนให้ฟังอีกรอบน้ำหอมตัวนี้นะครับผมเปิดมาด้วยกลิ่นที่ให้ความรู้สึกความเป็น citrus แต่เป็น citrus ของความเป็นเบอร์กามอตที่มีความติดผมด้วยอยู่บนร่างกายไปสักแป๊บหนึ่งเขาจะเริ่มมีกลิ่นของความเป็น incense ทา incense นะครับผมมีกลิ่นควันควันขมุกขมัวในโน้ตไม่ได้มีกลิ่นของความเป็น pink pepper black pepper แหละแต่ผมรู้สึกความเผ็ดบางอย่างในน้ำหอมตัวนี้มีความรู้สึกถึงความเผ็ดๆร้อนๆเหมือนขิงร้อนๆประมาณนี้แล้วพออยู่บนร่างกายของเราไปเรื่อยๆสุดท้ายเขาจะเริ่มกลายเป็นกลิ่นที่มีความเป็นแบบไม้ไม้แป้งๆติดความเป็นยางไม้นิดนึงแอบติดหวานบางๆเล็กๆแป้งหวานๆนิดนึงในช่วงท้ายด้วยซ้ำประมาณนี้น้ำหอมตัวนี้ใช้ไปทำอะไรได้บ้างผมบอกเลยนะน้ำหอมตัวนี้คุณสามารถใช้ไปทำงานได้ไปเที่ยวกลางคืน ผมว่าพอได้อะสเปรย์หน่อยนะครับผมมันได้แหละไม่ใช่พอได้ไปเดทได้ไปทำงานได้ไปเรียน เด็กวัยมหาลัยถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยผมอยากจะเป็นพ่อครูภรัณอะไรเงี้ยเออไปจีบสาวในมหาลัยอ่ะตัวนี้ผมว่าก็จะได้นะครับผมแต่อาจจะสเปรย์ไม่ต้องเยอะทักเท่าไหร่ พูดถึงความกระจายตัวค่อนข้างที่จะกระจายตัวไหนๆก็ได้ใช้น้ำหอมตัวนี้มาแล้วก็ฉีดแม็กเลยนะครับผมเออกระจายตัวได้ดีทุกคนได้กลิ่นแบบ ค่อนข้างที่จะสุดแขนแต่พอมันเริ่มสงบลงอ่ะกลิ่นเขาก็จะเริ่มเบาลงบางลงพอถึงจุดนั้นอ่ะกลิ่นเขาอาจจะไม่ได้มันไม่ใช่กลิ่นที่ทนขนาดแบบแปดชั่วโมงอ่ะผมว่าน้ำหอมตัวนี้อยู่ในราวแบบ ห้าถึงหก ชั่วโมงประมาณนี้แต่ถ้าแบบย้ำๆใส่เสื้อหน่อยก็อาจจะอยู่ได้ประมาณถึงแปดชั่วโมงเหมือนกันนะครับผมนี่คือน้ำหอมของ ZARA ราคาค่าตัวของน้องเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะอยู่ในช็อป ZARA เองประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันสองร้อย ปลายๆประมาณอาจตีกลมๆประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ประมาณนี้แต่ในช่วงที่พ่อครูภรัณภรัณภรัณปะปะระปะระปะระปะของเรานะครับผมเออคือ คือพ่อครูภรัณเนี่ยตอนนั้นดังมากฮอตมากตอนนั้นครูก็อยากจะรีวิวตอนนั้นทุกคนแต่หาไม่ได้ไงไม่ได้อยู่ในกรุงเทพ คนที่เข้าไปขายอะตอนแรกจำได้นะก็ขายประมาณพันสองอะไรเงี้ยประมาณนั้นแหละราคานั้นแต่พอพ่อครูภรัณดังหน่อยแม่งแม่งราคาล่อไปแบบพันห้าพันหกพันเจ็ดอะไรเงี้ยซึ่งฉันก็ได้มาประมาณพันหกพันเจ็ด <laughs> คืออยากเอามารีวิวอะถามว่าน้ำหอมตัวนี้ถ้ามันอยู่ในล็อตราคาแบบพันสอง พันสองพันสามโคตรคุ้มดีแนะนำให้ซื้อนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอชื่นชม ZARA อย่างหนึ่ง ดูนี่นะ แม่เหล็กเอาเว้ย เป็นแม่เหล็กดูดนะเว้ยแม่งโคตรเซอร์ไพรส์กับสิ่งนี้นะก็รู้สึกว่าเออแม่งมันดีตรงนี้มันเจ๋งตรงนี้ว่ะทุกคนก็เลยแบบว่าอ่าถ้าให้ผมแนะนำว่าควรซื้อไหมควรตามไหมถ้าคุณได้มาในราคาไม่เกินพันห้า ตามได้ผมว่าคุ้มได้มาราคาช็อปเลยโคตรคุ้มเลยแต่ถ้าได้มาราคาแบบ สองพัน กว่าอันนี้ไม่แนะนำนะครับมันไม่ได้ คือกลิ่นมันดีไหมดีไปใช้เป็นงานทางการได้หล่อหรูสุภาพดูแพงใส่สูทได้แต่ถ้ามันราคา สองพัน กว่าผมก็รู้สึกว่า มันค่อนข้างที่จะแพงเกินไปและน้ำหอมตัวนี้นะครับผมถ้าคุณอยากได้คุณไปลองแล้วคุณชอบอะเวลาคุณไปลองเนี่ยบอกเลยนะเพื่อนผมคนนึงไปลองปึ้งแล้วนางมีความรู้สึกว่าเธอฉันรู้สึกว่ามันกลิ่นเหมือนโสม กูก็ไม่ได้ว่า <laughs> มันแอบความรู้สึกถึงความเป็นสมสมนิดนึงอยู่อะไรเงี้ยอาจจะเพราะว่ามันมีความแบบเผ็ดเผ็ดซ่าๆมีกลิ่นควันแล้วมีกลิ่นของแบบเบอร์กามอตติดติดขมอะก็รู้สึกถึงความเป็นโสมได้อย่างเงี้ยก็เป็นประมาณนั้นอยากให้คุณไปลองดูแต่พออยู่บนร่างกายไปทนกลิ่นโสมตอนแรกของมันได้อะมันเป็นกลิ่นที่มีความหล่อมีความเท่จริงทุกคนหลับตาได้ถึงน้องเก่งหฤษฎ์รู้สึกถึงความเป็นพ่อครูภรัณได้อยู่เนืองๆนะครับผมนี่ก็คือการรีวิวของน้ำหอมตัวนี้หวังว่าคุณจะชอบกันสรุปง่ายๆถ้าคุณหาซื้อได้ในราคาปกติมันคุ้มเกินราคาแต่ถ้าคุณไปซื้อแล้วเขาโกงราคาไปถึงขั้นแบบ สองพัน กว่าอย่าซื้อผมว่ามันดูแพงเกินราคาไปนิดนึงนะครับผมผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกด subscribe ช่องผมเป็นกำลังใจให้กันและอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเราจะได้กลับมาพบกันอีกสำหรับใครที่อยากรู้ผมแต่งเป็นอะไรวันนี้ผมแต่งเป็นพ่อครูภรัณนะครับทุกคนซึ่ง ถามว่าเหมือนพ่อครูไหมเหมือนแต่เป็นพ่อครูในเชิงที่ว่ามีลูกแล้วลูกไปบรรจุเป็นข้าราชการครูถึงประมาณนี้ครับวันนี้ผมแบงค์ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย